โยโยโยบ่าย3 โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวกับผมเจตคลึงลูกหนังทั้งทางช่อง YouTube และทางเพจคลึงลูกหนังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเหมือนเดิมนะครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง 100% วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือไลน์แอดของเราครับ @VIPKON ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดแถมได้ข้อมูลแบบ VIP ขอบคุณ SCC 777 ครับก็อย่าลืมแอดไลน์มาได้ที่ @VIPKON นะครับแล้วก็สวัสดีสมาชิกโยโยโยทาง TikTok ด้วยนะครับตอนนี้คลึงลูกหนังมี TikTok แล้วนะครับคืนนี้เที่ยงคืนคืนวันจันทร์นะครับใครเป็นแฟน FM 99 เดี๋ยวผมไปจัดวิทยุด้วยนะครับฟังกันได้ตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงตี 2นะครับเอาคลึงเน้นทีมเดียวคืนนี้เป็นช่วงเวลาผมจัดรายการเลยครับเวลาเที่ยงคืนนะครับไปที่ฟุตบอลสวีเดนออลสเวนคานครับซิริอุสจะเปิดบ้านเจอกับทีมบ๊วยอย่างโอเรโบรครับซิริอุสเนี่ยมี15แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะเดเกฟอสมา 2-0 นะครับคืนวันนี้จัดเต็มนะครับตรงกลางอย่างมาคุตแมทเทียสเซนครับ3แนวรุกนำโดยยูกิยะซูกิตะกองหน้าชาวญี่ปุ่นนะครับมีโรลองชาบานี่แล้วก็รวมไปถึงคริสเตียนคาวอาคูครับกองหน้าตัวเก่งที่ซัดไปแล้ว6ประตูนะครับฝั่งของโอเรโบรทีมบ๊วยเนี่ยเกมล่าสุดถือว่าทำได้ดีครับเปิดบ้านยันเสมอ AIK โซนาทีมแกร่งมา 1-1 นะครับตรงกลางมีเควินวอลเกอร์นาเฮียเบชาร่านะครับข้างหน้าเป็นเดวิดฮุมเมดกองหน้าชาวตุรกีครับที่ซัดไปแล้ว4ประตูนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันเป็นบอลบ้านใครบ้านมันครับซิริอุสเปิดบ้านชนะ 2-1 โอเรโบรก็เปิดบ้านเอาชนะ 2-1 นะครับก็แน่นอนก่อนเกมเขายกให้ซิริอุสเหนือกว่าในฐานะเจ้าถิ่นคือจะว่าไปโอเรโบรเนี่ยฤดูกาลนี้เล่นเยือนแย่มากนะครับเยือนมา6นัดแพ้ไปถึง5เกมครับในขณะที่ซิริอุสแม้ว่าอาจจะมีสะดุดบ้างแต่ว่าเกมในบ้านยังพอเชื่อใจได้นะครับเล่นในบ้านฤดูกาลนี้มา5นัดเอาชนะไป3เกมนะครับดังนั้นทีมแกร่งในบ้านเจอกับทีมที่เล่นเยือนได้ค่อนข้างแย่คือแย่สุดๆในฤดูกาลนี้เนี่ยดังนั้นผมมองว่าไม่ต้องคิดเยอะครับเชียร์ไปที่เจ้าถิ่นซิริอุสนะครับในบ้านไว้ใจได้คริสเตียนคาวอาคูเนี่ยกำลัง top form ครับ เชียร์ซิริอุสครับจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูได้ให้เชียร์ซิริอุสเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย
เคยโดนโกงมาเว็บนี้เราไม่โกง SCC เข้ามาเลยคุณต้องโดน มีล้านก็ใส่ล้านมีหลักฐานให้พร้อมโอน SCC 777อยู่ตรงนี้